สวัสดีครับวันนี้สิทธิ์ขั้นสูงในฟีไฟมาถึงซีซันที่39แล้วนะฮะซีซันนี้ก็เกี่ยวกับแก๊งหุ่นไรกาผีสิงครับไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรเหมือนกันระหว่างฟีไฟกับหุ่นผีสิงเปิดมาก็ซัดกับคุณตำรวจกลุ่มนี้อีกแล้วะฮะเรียกได้ว่ามาให้ซัดทุกซีซันเลยจริงๆและไม่ว่าจะสู้กันท่าไหนอะไรยังไงสุดท้ายแล้วแก๊งสุ์ขั้นสูงก็จะเป็นผู้ชนะทุกซีซันไปนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณตำรวจมาให้ซัดทำไมทุกรอบ Wildland Walker คือชื่อของซีซั่นนี้ซึ่งมันแปลว่านักเดินป่าแต่ทำไมกลายเป็นหุ่นไล้การผิวสิงไปได้ก็ไม่รู้นะฮะมาดูกันว่าของรางวัลเจ๋งๆมีอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ขั้นศูนย์ก่อนเลยเป็นสกินรถกระบะ Wildland Walker นะครับขั้นสิบ้าเป็นแจ็คเก็ตฟิวรี่สแกโครของตัวผู้หญิงฮะ ขั้น40เป็นเสื้อกั๊กเบสซิงส์กแกโครของสายฟรี Fi. ขั้น50นี่ก็เป็นอัมพักฟิลลี่สแกโครหนึ่งเซตจะมี5ชิ้นหุ่นแลการตัวผู้หญิงนะครับขั้น80เป็นปืนฮิวทรีท เม้นกันขั้น100มีกระเป๋าตะเกียงมรณนะเวล3 2 1ก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะส่วนอันนี้เป็นเสยืด b บสซิงสแ a r e c โ o w ของสายฟรีขั้น125เป็นมีดไวแลนด์สแลเชอร์ขั้น140เป็นท่าเต้นซอมบี้ตื่นมาพบชาวที่ฉดไฉมันฉดไฉย,ยังไงเนี่ยแบบว่า,าลม้มลงไปนอนแล้วก็ยืนขึ้นมาอย่างนี้เหรอ เนี่ยนะแต่แล้วก็ล้มตึงอ่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาปื๊บชามนีสดใสจังเลยอะไรอย่างนี้หรอขั้น150เป็นอแอร์บอร์ดไม่กวาดมอดไหมนี่มันไม่กวาดย้อมแมวนี่นาขั้น200เป็นกล่องสมบัติคนคลั่งอันนี้เป็นกล่องศพนะครับแล้วก็มีร่มสแกรโครให้สําหรับสายฟรีด้วยนะส่วนที่ขั้น225ของรางวัลขั้นสุดยอดก็จะเป็นแพ็คตุชายซิ่งสแกโค1เซตมี ถชิ้นนะครับส่วนสายฟรีก็จะได้เป็นชิ้นส่วนแห่ง ความทรงจำา500นะครับแล้วถ้าคุณเก็บขั้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการเปิดหีบหมัดกล่องนี้นะครับในหีบนี้ก็จะมีเป็นทรงผมตัวผู้ชายตัวผู้หญิงย้อมสีใหม่นะครับถ้าเกิดโชคดีเปิดได้เนี่ยเอาไปใส่เล่นกันได้เลยนะฮะในส่วนเคลดประจำซีซันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าใครที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะเก็บได้ครบจบหมดก่อนที่จะจบซีซันนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่าจะทําไหวหรือเปล่าก็จิ้มกดเข้ามาดูก่อนที่จะกดล็อกเติมเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือชุดของรางวัลประจำซีซั่นที่39 Wildland w a l k น r ชุดตัวผู้ชายและตัวผู้หญิงไม่รู้ว่าชอบชุดไหนมากกว่ากันนะครับเรียกได้ว,ว่าน่ากลัวทั้งคู่กันเลยทีเดียวนะฮะ <S <S <an> <S ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพา2ชุดนี้ลงไปเล่นในแดนชำระบาปนะครับซึ่งเป็นการเล่นแต่าน,นี้ในรอบกี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ <S <S <an> <S แล้วก็คลิปที่แล้วครับผมทำเสียงเอเลียนใส่เข้าไปท่อนนึงปรากฏว่ามีคนชอบฮะ รู้สึกจะมีคนชอบของแปลกอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะจัดให้ยาวๆเลยวันนี้เดี๋ยวไปชมเสียงเอเลียนทั้งเกมเลยนะฮะฟังเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คือต้องไปชมกันเลยครับวันนี้เราก็มาลงกันที่เมืองบาซิเลียนะครับเป็นการลงครั้งแรกมาในรอบ8ปีดูจากจำนวนคนแล้ว ไม่ใครก็ใครระดุดหม่แน่นอนช่วงนี้ด้าปืนอะไรก็หยิบมาก่อนมีเสียงคนบนบ้านตมเปิดก่อนเลยยมันสวนมันสวนมันแอบ,บอยู่ข้างบนกระโดดยิงแปหกึ่งสวยพี่สวยที่เสียงสั่นนี่ไม่ได้กลัวนะแค่อมันเย็นแล้วจะกทีทำไมเน็ตลุดแบบนั้น กลับมาก่อนกลับมาช่วยกันยิงก่อนคนอย่างเยอะเลยแต่ต้องเลนคนดีเรารู้สึกใจหายใจความเสียงปืนมันลั่นเมืองเลยจังวันนี้คนจัดจัดไม่ไปลงเมืองอื่นกันบ้างหรือไงลงอะไรกันที่บาร์ซีเดียเราเราตะกี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วรีบฟารามของเลยก่อนที่มันจะมามันไงมันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันอยู่กลางเมืองนะเจ็าก,กีกำลังรีบกลับไปช่วยเจ้าไว่าอ้น้องพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่เปิดก่อนมันชา้าแล้วมันชา้าแล้วก,กิงเจ้าจีทัพมาอี๋ไปไหนยมาอี๋มาอี๋มาอี๋ล้มไปแลยมาช่วยแล้าจกกีโอ้ยมันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลูหาย้ยางหลักก่อน จังหวะน,นี้มันต้องดักบานได้เก่งจริงขึ้นมาข,ขึ้นมาเดี๋ยวจับลูกสองให้โอ้ยวายวายอย่างนี้จะยิงดังไรถึงกับยิงไม่ได้เสามเพื่อนทีอได้ <S 2> <S 2> ยิงไม่ได้เราก็ต้องสันโอ้ยเบิดด้วยมันขึ้นระเบิดขึ้นมาด้วยแบบนี้ผมวิ่งเลยผมวิ่งตั้งหลักก่อนเลย เสียงมันอยู่ข้างล่างเต็มเลยเนี่ยจริงจริงขึ้นมาเลยอยากโดนช้อนเกง <c oughs> อยากโดนแบบโถมาตึงต้งๆอ่ะตึ้งมึี่มั้ยอ่มันอยู่บ้านนู้นนี่ไงวงไปนึงเลยอีกตัวึ่งมันยินกับใครอยู่ไม่รู้ตอนมีวงไปหมดแล้ว้ายขวาหนาหลังมาครบอ้าวเรียบร้อยโดนใครลอยไปและตรงนู้นวิ่งมาแบบนี้ สาบยิงล้มไปอีกหนึ่งตีใครเป็นใครก็ไม่รู้ตอนนี้งงมากพยายามสามเลยยิงลทิ้งก่อนทีมันสักักหนึมีเสียงคนข้างมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไม่ได้กลัวนะที่มาแอบนี่แหละแค่ถอยมาตั้งหลังจ้าเอ็บเอร์เร็ล้เร็วว้าเก็บขล้องเร็วว่าว ขอบใจนะที่ช่วยยิงเมื่อกี้มีเสียงคนขับรถใครมาขับรถหนีคิดจะหนีออกจากเมืองนี้อย่างเงาเหรอเอกะหัวนะเอาสาที่นะสาทีง่ลงอีกเมืองมาเป็นขบ,บวนมีเสียงไอ้ว,วัวข้างล่างตอนนี้โคตรตึงโคตรตึงฟั <c oughs> งไงผู้สาวยังตึงยังตึงคุณรายการตกใจหมดเลยจังหวะนี้ มันอยู่ไหนมันอยู่ข้างล่างหลืออยู่ข้างบนยิงกับใครเนี่ยยิงกันสองติงอีหล่อผมขอแจมบ้างได้ไหมผมโดนลงมาต่างเลยเอบของเล่อ <c oughs> ไหมได้ยิงใช่เหรสิใครเป็นสองสวุวร ตัวที่สามมาแลยยังไงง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 งนงะ่งงปงดไงตงงงงงงงนง้งงังงงนงีงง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 งางางงงงงงเองวลงงงงามงงงงงงงมาตัวสุดท้ายมางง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 มงงงง เตือนเต็มจัดจาดโคตรมันโคตรสุดประยุทธ์ยังปวดไหลมันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเมือเ่อมีเราไปแปดคิวแต่ว่าแจ็กกี้จากไปก่อนไว้อันควรไปหาที่ชุบแจ็กกี้ดีกว่าไปมองสายไว้แน่นอนหมายถึงแตกไว้แน่นอนแัเราแซมโมัวตัวจี๊ดไม่น่าจะแตกง่ายืนเงาตัวดดลงเลย ชุบไฟขอเราเไปไม่รู้ใครจะยิงมาหรือเปล่าไอแสงนี่ก็สว่างเหลือเกิน <c oughs> แสงมันยงตาแต่เธอส่งยิงม,มานมันยงใจน้ำไงมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันอยู่บนเขาอยู่บนเขานะ่ไม่ได้อยู่บนเรา มันอยู่ตรงไหนใครลอยมาเจอนั่นไหนขับยิงไปก่อนไม่ได้กินหรอรอไอ้นองและใครละมันขับรถมาขับผ่านมาแล้วมันต้องับยิงเรียบร้อยตะก,กี้ฟื้นส่วนไอ้คนนี้เมื่อกี้ทำอะไรไว้เมื่อกี้ยิงจากข้างบนใช่ไหมี่ขับยิงสับยิง,ยงการโดแล้วออกมานอกโดทำอไมอยะกจะลองปืนเอทใช่ไหม เห็นมาคนเดียวแล้วเปลี่ยวไรนะนี่ไนระ่วมกลางาาสามฟรีรออะไรรอให้เพื่อนมันมาชบเบลอสามแน่แม่แม่ไม่ใช่แม่แน่แนมน่อ้จะก,กี้ไปโดนอะไรอีกแล้วโธ่เพิ่งจะชุบขึ้นมาได้เมื่อกี้แล้วใครมันขับเครื่องตัดหญ้ามาทั้งหลังไม่เสียงล่าเลยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไอ้เครื่องตัดหญ้านี่ก็มาได้เวลาจริงๆฟองตีแม่แม่จังหวะนี้มันต้องถอยแล้วนะชีถอยนี่ไม่ได้กลัวนะ แค่ถอยมาซื้อบัตรชุบชีวิตให้แจ็กกี้ชุบที่จุดเนี่ยไม่น่าจะรอดคนเยอะขนาดนี้ชุบที่ตู้เนี่ยไวยกว่าสี่ใบเท่านั้นจัหวะนี้บอกเลยว่ารวยรวยโคตร,คตรเก็บเหรียนมาเยอะเอาเวลาที่นี้ก็ได้เวลาฮีโร่วิ่งบวกเลยชุด่นไรกี๋ยว้ะตบเรียงตัวเสนะียงสนๆเนี่ยตัองงัดหวยรูนะ้ไหแกงผมกินทำไม ยังผมยิงทำไมไม่ต้องย่งกันเดี๋ยวผมยิงเองอยู่ข้างบนหนึ่งตัวผมต้องวินเขาใส่แล้วและก่อนที่จะโดนยงยิงเอาระเบิดไปเช็คก,ก่อนแต่ว่าเขาอยู่ข้างล่างเอาโดนเฉยโดนเฉยหนึ่งตัวแต่ข้างล่างก็มาข้างล่างมันจะชา์ามันจะชาแน่ๆมันไม่ปล่อยผมแน่ๆเกจริงก็ขึ้นมาดีเสียงวิ่งอยู่ข้างล่าง มันจะขึ้นหรือมันจะลงแจ็กี้เทีวมีเพลสสวยทำดีตรงนี้อีกตัวเอาอีกว่าวตรงนี้อีกตัวยิ่งไม่ถึงเอย,อย่ายิ่งแ็กกี้พึ่งซื้นมาเมื่อกี้ตายหนแม่สาวน้อยจะวิ่งทําไมนี่แน่นี่แน่วิ่งไม่รู้เรื่องตอนนี้รู้สึกเริ่ม,มงง ใครเป็นใครก็ไม่รู้มัวไปหมดโอ้ไอวัวอย่างเยอะนี่ฟ้ามาสามเมืองหรือเปล่าไปเข้าวงกันดีกว่าเมื่อกี้มีกำลังมาเลยเสียดายคนหมดสก่อนไม่งั้นละยียสุดคิวแน่แ่และใครขับรถใครขับรถแปหัวไปหนึ่งทีสาดยิงไปอีกหนึ่งทีเอาตัวรถเหยียดอีกตากโถน่าสงสารเหลือเกินโตนยิงร่วงล้วเรยังจะโดนบินพุชเยียอีกแถวบ้านเรียกว่าตายอย่างอันแรก มาดูชุดกันดีกว่าจาก,กี้เมื่อกี้มวัวแต่ยิงไม่ได้รีวิวชุดเลยและนี่ก็คือชุดหุ่นไร้กระปิสาต่อจามสีสั้นที่เท่าไร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยล้วเนี่ยมวัวแต่ยิงสีสันที่สามสิบเก้านั่นน่ๆเอฟเฟกต์นี้เรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวเสื้อผ้านะ้าผมกระโปรงกระเป๋ามาครบครบแล้วห้ามเลิกเลนะ ส่วนัสดีก็เป็นฮาเป็นซอมบี้ซ <im itation> อมบี้ซอมบี้โอ้โหลองรอคอยฟังไม่รู้เรื่องไปขึ้นรถขับวันกันดีกว่าน่าจะมีรถินรถบิ๊กฟุตมาให้ด้วยน่าจะได้วันวานตอนมีก็เหลือแค่สี่คนสุดท้ายไม่แน่เราอาจจะเตอตีเต็มก็เป็นได้แน่นย ไม่ได้เล่นตา s <S <ๆ Onion S 1> มแรนช็อละามาตั้งานก็ยังยิงมันเหมือนเดิมแล้วทั้งนมามีรถจีบขับผ่านไปจังรวะนี้โดดลงลอแลสยแยิงสาบยิงสาบยิงโอ้โหไอ้โง่มาเป็นแถวบ้านผลิต <mi> นันแข่งใส่ต <t À S 2> ่อนี like ้สาบยิงสาบยิงโิโคเจ็บเจ็บเั็มต็มเตมเต็เเ มับบนี่ทำไมของมันดอกดีจริงๆเลยแต่ไอ้ว่าเยอะขนาดนะไรทำไม่กลูอ๋อพี่เล่นเลยล่วงไปอีกหนึ่งสามเลยจ้าเลยเอาจริงเรียมีบอกเลยเอาจริงโคตรปืนโคตรสูด,อ,สดอีกหนึ่งโคตรสุดหลังต้นไม้จะให้ดึงเอาเต,ต็งโคตรปืนโคตรสุดหมดอี ไอ้คมาคณมาเระวังตัวด้วยเดี๋ยวขอคาไปแล้แล้วจี่พี่มาช่วยราไอ้คนสุดท้ายอยู่คนละกับมื่อ้มันเลระเบิดมันเละระเบิดเดี๋ยวก่อนเดเจอปืนระเบิดเรียงระเบิดมามันต้องเจอปืนระเบิดยิงกันนี่น่ยอดไปหนึ่งลูกโอ้ยเดสิบสอง เจ็บนะน่่นนะหมายถึงผมเนี่ยเจ็บนะน่่นนะยิงยังไงให้มันโดนตัวเองนะบัตแฮมเบ้าไล้ตัวนี้น่าจะตัวตึงยอดไปก่อนไม่ถึงมันกลเกินยอดไปอีกลูก <c oughs> โอ้โหโดนห้าสิบสี่โอ้โหไม่โดนไม่โดนแบบนี้มันต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็งานระเบิดไฟอินเด้อโฮ่โอ้โหเต็มเบ้าสองร้อยเป็นเต็มเม้น มันนหนจะินมาอันนีน้มาเดินชนลาบาบก็สนุกดีเหมือนกันนะนี่แหละและในที่สุดก็เป็นแกร่งบุรีกลาที่ได้่งบุรไปนาจะเกนี้ถือว่ามันใช้ได้เลยทีเดียวเชียวถ้าเสิดว่าชอบเสียงอริ้นก็ลืมกดให้ถึงสองหมื่นไลค์ถ้าถึงสองหมื่นไลค์เดี๋ยวมีภาคสองแน่นอนส่วนวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวแม่ตีนเสียงดังแม่ตีแล้วเสียงสั่นขนาดนี้ <c oughs>